นะครับผมก็ มาเปลี่ยนแบตไหมนะครับแต่ ท่านนี้ลูกFC ผมนี่น่า10 กว่าปีแล้วแหละตั้งแต่ท่านเกษียณใหม่ๆนะครับแล้วมาเปลี่ยนให้แล้วเปลี่ยนระบบให้ใหม่เพราะเลยลิเธียมลังเหล็กนะครับตัวนี้2 มิลเลยหนาปลอดภัยหายห่วงนะครับผม นะครับนี่ต้องสอบถามท่านถ้า FC ติดตามกันที่หูเนาะว่า นี่ครับ ท่านร้อยโทวิรัตเสียงเจริญผมจำได้ดีเลยเนี่ย ท่านอายุกี่ปีแล้วตอนนี้
86อ่ะ
86โอ้โห ตอนเพิ่งเกษียณ60 กว่ามาติดนี่10 กว่าปีเลยเนาะ
อืม
<laughs> ท่านจำได้ไหมว่าติดกี่ชุดแล้วนี่ บ้านกี่หลัง3 หลัง
สอง
หลังแรกๆที่ไปติดชุดนั่นชุดข้างในที่แรกนะครับที่มอเตอร์ไซค์ดังๆอ่ะ จำได้ไหม
หลังแรกกันเนี่ย
หลังที่2ที่เข้าไปข้างในแล้วท่านสร้างหลังใหม่ใช่ไหมล่ะ สร้างหลังใหม่อยู่ข้างนอก หลังข้างใน
อ๋ออ๋อสามไอ้สามหลัง
3 หลังไม่3 หลัง
อยู่ข้างในนั่นมัน
นานจนจำไม่ได้เลยเนาะ
อืม
<laughs> เอาไปดูระบบนะเรายังไม่ดูแล้วเพิ่งมาถึงนะครับ ก็เร่งให้ก็เร่งเคลียร์งานนะครับผม ไม่ทอดทิ้งลูกค้านะครับกันตภณโซล่าเซลล์คอยโทรหา ท่านนี้ก็อุปถัมภ์ไปเยอะแล้ว นี่ตั้งแต่นี่เลย โอ้ ตั้งแต่รุ่นหน้าจอนี่ครับลิเธียมเลยนะตั้งแต่ผมใช้แต่ลิเธียมของท่านน่าจะประมาณ8 ปี เคยเป็นอะไรบ้างสักทีไหมครับนี่ลิเธียมนี่ยังทำงานได้อยู่นี่ครับ ดูเบิ้ง <laughs> พี่น้อง ดูนะความเก่านะเนี่ยที่ผมเฮ็ดลิเธียมแรกๆนะครับผมตอนนั้น BMS ยังน้อยเองอันนี้ก็ประมาณแค่กี่แอมป์นี่ ดู BMS นะครับโอ้ตัวนี้ได้100 แอมป์อยู่ อันนี้100 แอมป์อยู่นะครับ100 แอมป์อยู่นะครับ6 24โอ้โหลังไม้ดูนี่จนไม้ผมนี่ฟอสเฟตนะครับนี่ การันตีเลย ลิเธียมของท่านตั้งแต่ผมเริ่มใช้แรกๆเลยเนาะ เป็นอะไรสักทีไหมครับนี่ลิเธียม
ไม่เป็น
ไม่เป็นเลย ใช้ไฟสว่างรอบบ้านเลยใช่ไหม
อันนี้มันยังไงไม่รู้มันมีอันนึงไอ้อันไหนอ่ะ ไม่ใช่นี่มันใช้กับอันไหนฮะ
ใช้ตู้สีฟ้าตัวนี้นะจำได้ใช่จะเป็นสีฟ้าครับอินเวอร์เตอร์หม้อแปลงสีฟ้าเนาะ
อยู่ในบ้านเนี่ย เอออันเนี้ยที่ใช้อยู่ประจำ
ไม่เป็นไรเลยใช่ไหม
เออไม่เป็น แต่มันก็มีตัด
8-9 ปี อ๋อ BMS มันตัด
ตัดแ
ครับแล้วก็ต่อใหม่
ล้วกดเปิดใหม่
อ๋อเปิดใหม่นะครับ reset นะ
มันไม่ทำงานอยู่
ตอนนั้นผมยังไม่ทำปุ่ม reset ให้เนาะแต่ตัวใหม่นี่มีแล้วปุ่ม reset
2-3 วันนั่งมันเพิ่งจะบอกก็บอกลองกดดูสิ
เออ
มันกด
ติดเลย
ติด
มันตอนนั้น reset มันจะยากแต่ทุกวันผมทำให้ใหม่หมดแล้วแล้วก็ท่านนี่ on grid นะครับ10 กว่าปีนี่ ดูยังใช้งานได้ดีนะ power นะครับผม เบิ่งนี้นะ ตัวนี้แดดบดเนี่ยได้300 กว่าวัตต์ ตัวนี้นี่ครับตั้งแต่รุ่นแรกๆเลยนะอันนี้10 กว่าปี ผมไปติดตอนนั้นติดประตูน้ำท่าไข่แล้วก็ โรงงานเย็บผ้าด้วยเนาะท่านเนาะ
ติดที่วัดน่ะ
ไปติดที่วัดด้วยแล้วก็โรงงานเย็บผ้าเนาะ
อืม
เย็บผ้าส่งทั่วประเทศเลย นี่ดูท่านติดผมใส่มิเตอร์ให้แกด้วยนะนี่ มิเตอร์นี่คือผลิตไฟ จากอันนี้ ครับผลิตไฟจากตัวนี้ ว่าได้ใส่จากหน่วยในบ้านนี่ใส่กี่หน่วยกี่หน่วยนะใส่จากตู้ตัวนี้นี่ครับผม อันนี้ก็มาติดใหม่ ยังใส่ได้ดีเนาะ ใช้ได้ดีไหมหรือปิดไปแล้วโอ้ยังใช้ได้อยู่แต่ว่าอู้หน้าจอท่าน ทำงานอยู่นะแต่ว่าเบิ้งนี่แหละผมเปลี่ยนให้ไม่เบิ้งเลยพี่น้อง <laughs> โอ้เบิ้ง หน้าจอจนดำหมดเลยนี่ ฝนสาดหรือเปล่าครับ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้ใช่ไหม อ่ะก็อันนี้ยังใช้งานได้ดีนะครับเดี๋ยวจะเปลี่ยนออกให้เบิดเลย เปลี่ยนเอาออกหมดเลยนี่ครับพัดลมยังจูดอยู่เลยโอ้โห นี่ครับฟอสเฟตนะครับนี่ฟอสเฟตนะมั้ระบบป้องกัน safety แต่ทุกวันนี้เป็นลังเหล็กนี่ครับท่านที่ใช้ลังไม้เนาะ โอ้งานประกอบได้ห่วยมาก <laughs> กันตภณโซล่าเซลล์
ช่างไหนประกอบอ่ะ
สั่งกันตภณโซล่าเซลล์นี่แหละรุ่นแรกๆเลย นี่ครับที่ผมทดลองแล้วผมก็หยุดไปเพราะว่า BMS น้อยบางคนไปใช้ แอร์หลายตัวแล้วมันตัดนะครับผมก็เลยแต่ว่าของท่านนี่เพิ่นใส่ งานไม่หนักสำหรับไฟรอบบ้านแล้วก็มีตู้เย็นใช่ไหมท่าน
ใช้อันเนี้ยจะไปรอบบ้านอย่างเดียว
ไฟรอบบ้านเลยเนาะตัวนี้เป็นไฟรอบบ้าน แล้วก็มีนิดหน่อยพัดลมนิดหน่อยนะครับ อ่ะ แล้วก็ ออนกินต้องใส่ได้ แดดบ่ได้นี่นะครับแดดบ่ได้จ้านะเหมือนจ้าแดดบดนะ ฝนตกมาตามทางเลย แล้วก็ อินเวอร์เตอร์ตัวนี้ charger ตัวนี้เพิ่งมาใส่ บ่จักปีดอกตัวนี้นะครับ ก็ทำงานได้ดีปกติ แต่นี้ก็ search กันฟ้า อยู่ไกลกันเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลย ไปดูแบต
อีกตัวใหม่นี่มีกี่แอมป์
เปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยครับตัวนั้น มันเป็นไอ้นั่นเราออก NMC แต่ตัวลูกแรกมันเป็น ฟอสเฟตนี่ครับตัวลังใหญ่เลยเพราะว่าตัวนั้นลังเดียวจบเลยพวกนี้มันอันละ ร้อยอันละ100 แอมป์ ตัวนี้มันลังเดียวจบเลยตัวใหญ่ แล้วก็มีปุ่ม reset ให้ด้วยพี่น้อง รุ่นใหม่นะ reset ให้พร้อม นี่ครับมันจะมีปุ่ม reset ตรงนี้ ปุ่ม reset ที่ใส่เมื่อวาน reset ตรงนี้ แต่มันก็อันนี้ทำเผื่ออนาคต เพราะว่ามันจะมีปุ่ม reset ให้ ท่านลองกดดูกดข้างกดยังไงมันกดแล้วก็ปล่อยมันดีดเองไง ง่ายๆแต่เผื่ออนาคตจริงๆมันไม่ตัดหรอก แต่ทำไว้ให้มันยาวๆลังเหล็กหนาเลยครับ ลังใหญ่เลยนะครับผม โอ้ หาตึบเลยแหละ นะครับเดี๋ยวจะทำการ ติดตั้งแล้วก็ หม้อแปลงมาเปลี่ยนให้เพิ่นใหม่พร้อมอยู่ในรถเนาะ ดับซะ ก็ยกหม้อแปลงปิดไฟด้วยปิดไฟหน้าพร้อม นะครับก็จะลงให้เบิ่งคลิปเรื่อยๆแล้วก็จะไปบ้านอีกหลังหนึ่งของแกไปตรวจแบตน็อกใช่ไหมครับ แบตไม่ทำงานเลยเนาะ อีกหลัง
มัน อันนู้นน่ะไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยมัน
อีกหลังหนึ่งนะที่แบตน็อกไปน่ะนะ แล้วไอ้แบตที่ท่านซื้อมาเองลิเธียมพังยัง ตัวซื้อ
พังไปแล้ว
พังไปกี่ปีแล้ว
จำไม่ได้มาถาม
<laughs> จำไม่ได้ แบตที่ซื้อมาเองที่บอกว่ามันระเบิดนะ
ตัว 4,000 กว่าตัวนั้น
ซึ่ง ประมาณสักได้ประมาณสัก2 ปี2 ปีนะพี่เพิ่นสั่งอ่ะเดี๋ยวเก็บงานให้เพิ่นครับพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่ง ตอนติดตั้งแล้วนะเดี๋ยวมาลงคลิปให้เบิ่งอีกทีหนึ่งนะครับผม นะครับอ่ะทำการ
ชาร์จไม่เข้าเราเครื่องชาร์จชาร์จแม่งระเบิดเลย
ไอ้ลิเธียมนะที่ซื้อมาเอาเครื่องชาร์จไปชาร์จ ระเบิดเลย แรงดันเกินหรือเปล่าครับ
ไม่รู้
นี่แหละมันต้องท่าน FC ที่ผมบอกนะชาร์จลิเธียมต้องระวังนะครับเพราะว่า ปัญหาคือ BMS นะครับ ที่มันเกิดการระเบิดนะปัญหาลิเธียม 100% เลยเกิดจาก BMS ท่านเห็นไหมล่ะตัวของผมที่ใส่เห็นบ่นะป้องกันพัดลมอย่างคักเลยนะเอาไว้ข้างนอกด้วย คือป้องกันไว้ระยะยาวเลยเนี่ยผ่านมาก็ 8-9 ปีเลยเฉพาะที่พัฒนาไปนะจนมาเป็นลังเหล็กนี่ครับนี่เห็นไหม ป้องกันการระเบิดหนา2 มิลนะครับนี่ระเบิดมันก็อยู่ในลังนี่แหละ <laughs> ไม่ไปไหนเหมือนตู้เผาขยะ เหมือนที่เขาเอาตู้เหล็กมาเผาขยะนะครับแต่มันก็ไม่เกิดเพราะว่าขนาดลังใหม่ผมเห็นไหม 8-9 ปีนะพี่น้องเห็นไหมผมป้องกันไว้นะครับระบบ safety แต่อันนี้เราก็ เราไม่รู้ว่ามันจะเกิดหรือไม่เกิดเราก็ป้องกันไว้นะครับเพราะว่ามันเคยมีเคสมาแล้วนะครับที่ผมไป ติดตั้งให้ลูกค้ามันก็มีแต่ว่าอันนี้มันคือ ฟอสเฟตปลอดภัยนะครับปลอดภัยแต่ช่วงนั้นเป็น NMC นะครับ NMC นะครับก็เอากับ safety ไว้ อันนี้ก็จะทำการ ติดตั้งแล้วผมจะซอยทีมงานเพิ่นนะครับผมเดี๋ยวมาต่อคลิปอีก
แผงเนี่ยไปติดที่ไหน
เป็นไอ้แผงเก่ารุ่นเก่ามากันฝนเฉยๆครับนี่ฝนตกมายังไม่เปียกของเลยนี่
ลองแผ่น
เอารองแผ่นแล้วก็เหยียบขึ้นบันได
ลองแผ่นมันก็
บันไดวางแล้วก็เหยียบขึ้น นี่ครับแผงของท่านนะตั้งแต่ซันเทคคุณมั้งนี่ ให้ดู
330
330ซันเทคใช่ไหม โอ้ซันเทคบ้างซันไลบ้าง
ไม่รู้ว่าเอามาอะไรมาไม่รู้
<laughs> เยอะเยอะมาก
สติ๊กเกอร์มันจางไปแล้ว
ติ๊กเกอร์จางหมดแล้ว
เห็นแต่แค่ 330 นานหลายปี
นะครับมันหลายปีเกิน แล้วก็ท่านก็แต่ก่อนเต็มเลยนะเครื่องที่เพิ่นทดลองนะตอนนี้ท่านเพิ่นก็อายุเยอะแล้วนะครับเพิ่น บดแล้วบด อายุ80กว่ามาติดเนี่ยประมาณ60กว่าท่านพี่น้องคิดเบิ่งตั้งแต่รุ่นแรกๆพุ่นนะ นะครับผมอันนี้ก็เอาเดี๋ยวเก็บงานซอยเพิ่นก่อน ลำลากับแสงแดดปลายๆนี่แหละอ่ะ ครับผม นะครับตอนนี้เสร็จสิ้นเรียบร้อย ใช้งานปกติสุข นะครับผม ดูแอมนะพี่น้อง แผงไอ้ที่อันนี้เพิ่นเนาะ อะไร35 แอมป์ ขนาดแดดบดนะพี่น้องนะ ดูแดดบดนะนี่ โทรศัพท์ผมอาจจะแสงหน่อยนะครับ ต่อร่วมกันหมดเลย นี่ครับไฟ AC เข้าทั้งบ้าน ใช้งาน ออนกิจก็ทำงาน เห็นโหมา600วัตต์ มา500-600 วัตต์แล้ว นะครับเก็บออกเก็บนี่สว่านอย่าลืมด้วย สว่านเอาไปเก็บ เดี๋ยวจะไปต่อบ้านหลังเล็กของท่านอีก ครับหลายปีมาก ไปจัดระบบใหม่เยอะเยอะไหมท่านกล่องอยู่บ้านเยอะเลยใช่ไหม ไม่รู้เป็นอะไรเป็นอะไรเป็นอะไรเลยใช่ไหม <laughs> เดี๋ยวจัดระบบให้ใหม่แล้วเพราะว่าเพิ่นอายุหลายแล้วทีนี้เพิ่น จำไม่ค่อยได้บางทีเพิ่นนี่เนี่ยยังเก่งนะครับ80กว่าเนี่ยขับรถมาเอง นะครับท่านเพิ่นว่าเคยหลงซอยเลี้ยวใช่ไหมท่าน ขับรถหลงซอยเลี้ยวใช่ไหมเข้าบ้านเจ้าของ <laughs> หลายหลังหมด <laughs> นะครับเดี๋ยวไปต่อบ้านเพิ่นเพิ่นก็จะขับรถนำแต่ผมจำได้อยู่หลังใหม่แต่หลังข้างในจำไม่ได้แล้ว หลังแรกๆนะครับผม